กายคันได้แก็บขึ้นเฮือน พ่อท่าพ่อท่าจะรับอยู่
อืม
ไปสิเห็น
ไปเบิ่ง
ลอยไปหากันบ่เดี๋ยวนี้
เออ
บ่ยาย
บ่แล้ว ทำคนละป่า
น้อยก็ไม่ยังผัวตัวเอง
แม่นพอให้ทำป่า
เขาแม่งคือเต็งนะว่าป้ากูขึ้นแล้วเต็ง
อืม
พออีจ้อยกลับมาอยู่เฮือน
ผัวตัวเอง เนาะ
อยู่เฮือนใหม่นะ
กับผัวหมู่ยังว่าจะย่านหมู่ฮะ อันนี้ผัวตัวเอง
ปากันไปหลายปีแล้วล่ะ
อันนี้ลูกเมียก็บ่มีเนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนอนถ่ายเจอเกาเหลา
นี่น้องการบ้านหนึ่งอ่ะ
จะมันสิเฮ็ดหยังสู่กิน บ่ได้ไปไสมื้อนี้ มันแชตมาบอกว่ามึงอย่าไปไสเด้อเฮ้ย เดี๋ยวกูสิเอาแนวมึงไปสู่มึงกิน
แค่อันแนวดิบไปให้มึงกิน
เพิ่นเอาแนวดิบนะของดิบนะมาให้กูกินนะ เอาของสุกมาให้กูกินก็บ่ ยายกินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
แกงกบ
คือได้กบ
อันประคต
อันน่ะนะ ผัวมาอยู่ใกล้นะว่ากระแจ้งออกแจ้งออกเลย
เอ้ย
อืม
จ้าสมเจียงอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ที่นั่นเนาะ เว่าคือไง
บ่
จนบ่จัก
บัดอันเข้าห้องน้ำก็ไปเข้านำผัวพู้นแหล้วเนาะ
อืม
บ่ได้
อ้าว ก็ผัวอยู่ในห้องน้ำ
ได้เฮาก็มา
เออได้ไปเอามาแล้วบ่ เฮ็ดได้บัดนี้
มาแล้วใดนะ
มาวัน
อืม
ได้ยินอัน
ได้สุบอ่านตัวสุพานเขาป่ะ
ได้ยินหมอบ้านนอกเว้าอยู่
เอาตัวสูบไปใส่พุ่น
อืม
เออมันใส่ได้ทั้งสูบใส่ได้ทั้งใดเนาะ
อ่า
อืม
อะไรไม่ใช่พี่
ก็ยังดีอยู่พี่น้องเพิ่นยังเห็นใจผัวเพิ่นอยู่
มัน
อ้าวบ่
พวกคนมา แต่อยากน้ำอยากไง
อืม เราสลาดอยู่ได้
น้ำก็ซื้อมาแล้วก็เอาไปให้ตุกหนึ่ง
ใครแต่เราบ่ได้ใจดำปานใดกับผัวเราก็เดย
น้ำเติบด้วย
ปากันไปเท่าไรปีกันยังดีกันคือเก่าเนาะ
บ่ได้คันหลายปีน่ะมันสิลืมได้เฮ้ย
อืมแม่น
เพราะมันหลายปีแล้วเด้อีกอย่างเราก็เฒ่าแล้ว
บ่ลืม
ลืมแล้วอ่ะเฮ้ย
อ้าว
อืม
น่ะยังบ่ลืม
ลืมว่าซั่น
นะ
บ่ลืมพี่น้องหลายปีก็บ่ลืมน้องเจ้าคนนี้
ลืมไหม ตัวตายยังบ่ลืม
ฮะเจ้าจ้าก็บ่ลืม
อืม
จนตายก็บ่ลืมเพิ่นว่า
พูด
โอ้ก็ให้เลาอยู่หั้นแหละซาเอ้ยเราบ่มีทางไปเนาะ
ฟังดูพี่น้อง
แข่งได้ไปครับ
แม่เจ้าจอย
<coughs> เราเอาอันไดมาใส่ตรงนี้แล้วก็เราก็เอาก๊อก ไปสูบเออก๊อกที่สูบได้น่ะไปใส่ตรงนั้นใส่แล้วล่ะบ่อยู่เรือนเออ
แล้ว ลูกใช้บ้านเป็นใช้บ้าน
อืมๆดีแล้ว
หมูไป
โตกลับมาแล้วก็ไปเอาเครื่องเอาของมันมาจากไหเฮ้ย
บ่เลยหันไป
พอสั่งน้ำได้พี่
อ้าว
บ่
ก็ได้ว่าพอบักทาในใส่เสื้อผ้าตัวนั้นเขาสิไปซักให้
ก็คือว่า
<laughs> ยังเฮิงแล้วเพิ่นว่า
เท่าไหร่ตาม
เกาเหลา สุกแล้วเดี๋ยวนี้
สุกแล้วมันม่วงนะสุกนะ
แต่หนาวมึงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มันด่าอยู่ก็บ่ได้ยินบ่แกงหวายน่ะ
อืมรอกินรอกินพี่น้องรอกินนำเจ๊เกาเหลา
แกงฟักพานี่บ่ไม่
ล่าสุดมื้อเช้านี่ถ่ายเจ๊ดำไปมีผีมาดราม่าแล้วตัวหนึ่ง
ว่า ชั่วโมงเลยมันเทศแล้วชั่วโมง
ว่าหยังกูก็จัดมันไปเลยแหละ โอ้ยอีหยังอันนี้นะพี่น้อง หือของไผ
สบายดีพี่น้อง
ของไผเฮ้ย
ของหนูเองค่ะ
โอ้ยของมึงติเฮ้ย
แม่น
นู้นเถ่า
หนูถ่อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง หนูเถ่าวันนี้บ่กินหัวมันเลย
สลองพันสับเด้อพี่น้อง
อันนี้ได้
แม่น
ซื้อซ่องมาได้นะเกาะ
เจ๊เกาเหลาพี่น้อง
นี่ไงอีจอย
แม่ใหญ่ซัดจอย
ผัวมึงไปใส่
ผัวอยู่เฮือน
จอยเอ้ย
มึงมายังมึงสิให้ผัวมึงมากับบ่
โอ้ยผัวผมมาผัวว่าสิทากินกับสาวจอยสองคนพี่น้อง เอาไปกินกับสาวจอย
พี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง
อืม เดี๋ยว
กลางคืนน่ะไปกินเด็กๆนำกันนะ
พี่น้องบ่เห็นดอกสนะผัวมันนะ พากันกินกันแล้วบ่นี่น่ะ
สบายดีพี่น้อง
หือ
สบายดีพี่น้อง
ได้กินแล้วเนาะ
ไปกินปลาเผาเลย
หลังจากที่ทานหลังจากที่แซดมาหากูตั้งแต่6 โมงเช้า11 โมงยังบ่เห็นว้ายกูกระด่าโลด มึงแข่งกูกิน6 โมงแลงผมบอกว่า แน่
ทั้งกะทีมันลงมาหอดบ่
อืม <laughs> บ่พอ10 นาทีมันลงมาฮอดโอ้ยไวขนาด
ทำไมมันหวานเที่ยงมากนะประมาณบ่าย 2บ่าย 3
พี่น้อง
มันต้องไปอยู่คู่ครัวพวกสนี่เลย
คล้ายๆพันกับปุ่น
สนี่คันไว้มันน่ะ
ไปรีวิวกระเทยดู
อ่ะ
กระเทยไปทางอื่นนะกระเทยเป็นอะไร
จับมามึงเฮ้ยจอย เอาไปเลย
มาเกี่ยว
มันสุกแล้วแล้วนั่นนะ
ในหัวมันนั่นในหัวมันนั่น
เอามึงย่อมาตั้งนั่นตั้งนี่
หัวมัน
ไปได้อิ่มเลย
เออมาแล้ว
ได้คืออิ่มไว้แท้
เอาจอยมาตั้งพี่เฮ้ย
ให้มันอยู่หั่นแหละเฮ้ยให้มันกินอยู่หั่นแหละ
เฮ้ยเป็นได้เฮ้ยมึงมาเนี่ยมึงกินอิ่มนมอุ่นบ่เฮ้ย
อิ่มพี่น้อง
แก้มก็เริ่มเบ่งขึ้นละ ตอนบางหันน่ะนั่งพร้อมจอยพร้อมมองเห็น
โหบ่เฮ้ยโหบ่
โห เริ่มเบ่งขึ้นเด้
มาบ้านยังมึงของมึง
เอ้า
โอ้โหสุด
เอาแบบนั้นแหละเฮ้ยเออไปรีวิวคำพิเศษมึงเฮ้ยมึงคำนี้มึงมอบให้เจ๊เกาเหลาเลย
โจผักนี่ สิบตายคืนเดี๋ยวให้กูเห็นให้มึง
จัดไป
ทำตายคืนมั้ง
ตายคืน เจ๊กับเราพี่น้องจัดการเจ๊กับเราก่อน
สลอง1,000ซับเจ๊เกาเหลาบ่แม่น1,100ละบ่มึง
1,200เลยเด้อพี่น้อง
ลอง1,000
1,300เลยพี่น้อง
เขาติดตามผัวมึงสื่อดอกมึงอย่าดีใจ
เออ ยังได้ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจเบิร์ดพี่น้อง
สลองให้มันพี่น้อง
กินมายืนกินพี่น้องเอ้ยมันเลยนานอิ่ม
ดีใจน้ำมันเนาะ
อันนั้นลง
เจ๊
กินเลยลงแข้งลงขา
เอาปลาใส่ได้ไหมมึง
ใส่เลยเด้บักละลาย
เอา กูลืมเบิ่ง
จะว่าคำ
ทะเลาะให้เสี่ยวพี่น้อง
เอา
เอาคน
มันจะยอดจะหัว
เอาคนละเครื่อง
มึงการก่อน
เสี่ยว ปูน
เอาเขาอีก
ปูน
ถูกินไป
เสี่ยวกัน
สแต็กนะ
ทำตามสวน
เจ๊ได้หัว เอายายบอกกินบ่
จนว่ากับโบเป็น
ฮะ
ก่อน คนยังบ่มีบ่อน
มากินมา
มีบ่อนนั่งแล้วก่อน
อิ่มอกอิ่มใจบ่ที่ขึ้นดีกับพอซะจ่อยบ่ บ่แล้วแล้ววะ
ก็ขึ้น
ตลาดนะ
ตัวเอง
ตลาดละ
บีมันนะเขียว
เอาน้ำแข็งมาใส่น้ำ
แซ่บอยู่ทุกคน
แซ่บ
ยังไงเจ๊เกาเหลาสลองอีบ่มาเอิญนี่
ลอกสมองกันได้อพี่น้อง
ต้องขอบใจเจ๊กันแล้วนะพี่น้อง
ถ้าอยากให้ห้าอัน
สลอง
อีกอะ
รอสมองผ่านนะเฮ้ย
ให้สมองเขาผ่านได้ไว้พี่น้อง
ให้โฆษณาข่าวซะก่อนนะเฮ้ยเนาะ
แม่
จะมองมาท่านผ่านพี่เจ๊
นั่ง
พี่น้อง
จ้อยได้จ้ะ
สอยเชียร์โซดันหลายๆซะพี่น้องเดี๋ยวสิได้กินอีก
พี่น้องเอ้ยกดเข้าไป พิมพ์ค้นหา เจ๊เกาเหลาก็เห็นเองดอก เนาะ
มาสลองทีมงานเราอีกพี่น้องทีมงาน
ยังอันนี้ยังสมองยังบ่ทันผ่าน แต่ว่า
มึงสิจะลองเลย
ยังกับผ่านมาเลยเนาะ
ผ่านยังกันนะเฮ้ย
ยังกับผ่านมาเลย
ยังผ่านเลยนะ
รอแต่โฆษณาข่าวอีกกระเทยนะ
พวกกระผ่านเลยเนาะ
วันจันทร์พุ่นแหละ อันนี้มันติดเสาร์อาทิตย์ซื่อๆดอก
คุณเอาไปเสียโอ้ยแต่นี่แต่กูอยาก
เอ้ย เรียบร้อยมันเรียบไปแล้ว
อยากเรียกแล้วพี่น้อง
เรียกข้างนึง
เฮ้ยหิวกระติกมาฉัน
พี่น้องพี่น้องสิว่าบ่ได้อยากกินแต่สาวเจียว
นั่นปสิดราม่าเข้ามาอีกซะดราม่ากับเขามาตีเลยแล้วกับกูนะ กันคิดว่าสิตีกับกูสนะนะ
แล้วจ่อยนะเอาหมู
เออ
จอย
อัน FC อีจ่อยนะ
มึงห้ามพูดกับกูเด็ดขาดเลยว่าจะกินแต่สาวจอยนะมึงต้องกูต้องเป็นคนเล่าเองทำนี่นะ มึงอยากกินกู ใช่ไหมจอย
เอาคืน
ทงหนึ่งอยู่นะเพียดโลดปีนี่นะ
กินขี้มันก่อน
นางก็จอย
เอาผัวมาเห็ดรถบ่
มาใต้หุ่นไปหาผัวมาเห็ดโลด
เอาผัวในใดจะไปเห็ดกับผัวเจ๊เขาเล่ากันยังวะ
มันดู
กินอยู่นอนน้
ยินดีต้อนรับ
แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้ขอบใจอีเจ
ำก็นอนก็นอนกลาง
ที่สลอง 1,000ซับนาง
แซ่บเสียวไปได้เสียว
บัดนี้นางกะสิสลองอีกพี่น้องเอ้ยสลองโฆษณาข่าวบัดนี้
โฆษณาเขาก่อนพี่น้อง
แมนจังเจอกันใหม่เนาะ
มาเกี่ยวอะไรอย่างนี้เกี่ยวบ้าน
เจอในถั่วดินนะ
ไม่ห้าวตัวนี้จ้ะ
แม่สาวจ่อยมากินเลยเด้อพี่น้อง
เจใส่เด็กเคยบ่อยกินบ่อยเข่านะมึงนี่แม่นบ่
เอาออกไว้แท้
กินแล้วแล้วก็ไปเล่น TikTok เบิ่ง TikTok จะมีหยัง
พี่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 
อืม
อันนี้จะไว้ให้น้องมาเฮา
กระปุ่นนะฮะนะอีอันนั้นจับเลยเด้อ
บ่นะออกแล้ว
เอาออกไปนั่นนะ บ่ต้องเอามารวมกันเด้อจานเด้อหน่อย
ตัวนี้บ่
อืม
มึงหอคุณ
เราใส่ปลายบนเราสาวนะบ่
มาปลานุ
เซอ เซอ
ฮะ ฮะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่ยาย
แซ่บกินหลายๆ แค่แต่เพื่อนเพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นเลย ย่างลงมากับบ่ใกล้แน่มัน
เนาะ ตรงเด้งลงมาเลยพี่น้อง
หักปลาตีนแค่แต่บ่ห่อนปานใด
แป้นมาโค้งหมากหยอกยายคือปลาไซเกอร์
เราใส่บ่ได้ ใส่แล้วมันบ่อยู่ตีน
แม่น
แต่ละว่าคันใส่แล้วมันจะถอยหลังเราอ่ะ
พี่น้องเอ๋ยมาฮอดนี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อทางเฮาก็ได้เฮายังกินบ่ทันอิ่มได้ ซ้ำนี่
บักซ่า
ขอบใจอีเจเจ้าภาพงานนี้
พี่น้อง
สั่งเจกับเราพี่น้องอย่าลืม อย่าลืมผัวมัน
อืม